สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามา เก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับผม ปีนี้เห็ดออกดีจริงๆนะครับ ออกตั้งหลายรอบแล้วนะครับผม เมื่อคืนก็ว่าจะมาส่องนะครับ แต่พอดี ฝนตกนะครับ มีฝนมาเลยไม่ได้มาส่องครับ วันนี้เลยจะพามาหาครับ วันนี้มีเวลามาหาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะได้เยอะแค่ไหนนะครับผม ดูครับ ดอกตูมๆเลยครับ โดนหอยทากกินเกือบหมดนะครับผม ดูครับ เก็บไม่ทันหอยทากนะครับ ปีนี้ฝนมาดีนะครับ เห็ดก็เลยออกดีครับ ดูครับ เก็บไม่ทันหอยทากจริงๆนะครับผม ดูครับ ดอกตูมๆแต่มันกินหมดเลยนะครับ ดอกกำลังสวยนะครับ รอบนี้ยังยังไม่ค่อยมีคนเข้านะครับ เราเพิ่งเริ่มออกนะครับ มาดูผลงานเก็บเห็ดของเราเช้านี้นะครับผม เช้านี้ได้น้อยมากนะครับ เนื่องจากมีเวลาน้อยนะครับผม อีกอย่างก็เก็บไม่ทัน หอยนะครับ หอยทากเยอะมากครับ อันนี้เก็บได้แค่ไหนที่ พอเก็บได้นะครับ โดนหอยกินหมดนะครับผม เสียดายมากครับ วันนี้เลยได้น้อยครับเช้านี้ ก็คลิปนี้ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้เลยครับ สวัสดีครับผม